ถ้าพูดถึงเกาะเสม็ดเพื่อนๆนึกถึงที่พักไหนกันคะ ส่วนตัวเราเรานึกถึงแสงเทียนบีชรีสอร์ทเกาะเสม็ดเพราะได้ยินชื่อเสียงเขามานานมาก แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ว่าจะดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าจะตรงปกไหมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงระยองแล้วนะคะ ก็คือเราวันนี้เราตั้งตั้งทริปไว้คือจะไปเสม็ดนะคะทุกคนพักที่ไหนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมในคลิปได้เลยค่ะ อันนี้คือเรากำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ ข้ามไปฝั่งเกาะเสม็ดนะคะนี่จะเป็นเรือของทางรีสอร์ทที่เขา ให้เรานั่งข้ามไปเลยนะคะ ก็ เดินค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามไปฝั่งเกาะเสม็ดนะคะทุกคน ซึ่งทางที่พักเขาก็มีเรือมารอรับนะคะ ที่ท่าเรือเลย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเรือมาให้ดู หลังจากที่เรานั่งเรือกันมาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ถึงเกาะเสม็ดแล้วนะคะทุกคน ก็คือไวอยู่ไม่ได้นานมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถของรีสอร์ทไปทางรีสอร์ทของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศร้านเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ คือลงมาจากท่าเรือก็สามารถมาเช่ามอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้เลย ซ้ายมือ เลยเซเว่นมานิดนึงนะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะทุกคน มีรถให้เช่าหลายรุ่นเลย เราสามารถมาแจ้งตรงนี้ได้เลยนะคะ
หลังจากที่รถสองแถวของทางรีสอร์ทมารับเรานะคะ เขาก็จะพาเรานะคะไปส่งทางรีสอร์ทค่ะ นั่งรถประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นั่งชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าลูกระนาดเยอะมากๆเลยค่ะที่เกาะเสม็ดนะคะ แล้วก็บรรยากาศสองข้างทางคือดีมากค่ะทุกคนน้ำคือสีฟ้าเลยนะคะใครที่ขับรถไม่แข็งนะคะ
และ
แนะนำว่าให้นั่งสองแถวมาดีกว่านะคะ เพราะว่าทางเขาแคบแล้วก็ชันนะคะ มีรถสวนตลอดเลย ที่พักของเราในทริปนี้นะคะก็คือแสงเทียนบีชรีสอร์ทเกาะเสม็ดนะคะเพื่อนๆที่พักนี้นะคะบอกเลยว่า
ที่
private มากๆนะคะเพราะเขาอยู่ติดกับหาดแสงเทียนและที่สำคัญนะคะจะมีแค่ลูกค้าที่พักทางรีสอร์ทเท่านั้นถึงจะได้เข้ามาตรงหาดนี้นะคะหาดหน้าที่พักคือปังมากๆเลยค่ะบวกกับหาดทรายสีขาวมองไปแล้วสบายตาสุดๆเหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจมากๆเลยนะคะทางรีสอร์ทเขาก็ตกแต่งนะคะมุมถ่ายรูปไว้ให้สายคอนเทนต์นะคะสายโซเชียลอย่างเรานะคะให้เอาชุดมาเปลี่ยน
และ และ
อัพรูปลงโซเชียลกันให้เพื่อนอิจฉากันไปเลยค่ะ และเราชอบโซนนี้มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อกาแฟมานั่งจิบชมทะเลนะคะ ตอนกลางวัน หรือจะรอจิบค็อกเทลช่วงค่ำๆก็ฟินนะคะ
และสำหรับ หก ชุด หนึ่ง คืนไม่น่าจะพอสำหรับที่นี่นะคะ เพราะมองไปทางไหนก็คือน่าเก็บภาพไว้มากเลยค่ะ ไม่ไม่แปลกใจเลยนะคะทำไมคนที่มาเสม็ดเขาถึงเลือกพักที่แสงเทียนบีชรีสอร์ทเกาะเสม็ดนะคะ คือหายคาใจไปเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นโซนบาร์เขานะคะ โซนนั่งทานอาหารเช้า คือดีอ่ะทุกคนติดหาดเลย ย้ำว่าแบบเนี่ยหาดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดินลงไปได้เลยนะ
โซนนี้จะเป็นโซนบาร์ของทางรีสอร์ทนะคะ ใครอยากได้เครื่องดื่มเย็นๆ หรืออยากทานกาแฟก่อนเข้าห้องพักนะคะ ก็มาสั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องที่เราจองไว้กันดีกว่านะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องเพิ่งเปิดใหม่เลยชื่อห้องว่าโคซี่นะคะเพื่อนๆ ที่ไม่ชอบห้องนี้นะคะ คือเขามีอ่างใหญ่ๆนะคะ อยู่กลางห้องเลย
สองข้อนะคะที่มายเลือกห้องนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือเขามีอ่างภายในห้องอ่างจากุซซี่ใหญ่มากค่ะ
คือมันถูกต้องสำหรับสายถ่ายรูปสายคอนเทนต์อย่างเรานะคะ
ในส่วนของห้องน้ำก็มีฝักบัวมีแชมพู มีครีมอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำกว้างเลยค่ะ
และยังมีกระจกบานใหญ่ไว้ให้เราเซลฟี่ด้วยค่ะ
เตียงนุ่มหมอนนอนสบายแอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีโซนหน้าห้องพักนะคะ ให้นั่งเล่นชมวิวชมบรรยากาศ และภายในตัวห้องนะคะ ก็มีทีวี
มีกาน้ำร้อน มีไดร์เป่าผม มีชุดคลุมให้สองชุดนะคะ
มีน้ำดื่มให้สองขวดนะคะ แล้วก็มีขนมแต่ว่าขนมนะคะ เขาจะคิดเงินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้หลายจุดเลยในห้อง
และนี่คือข้อที่สองนะคะ ที่มายเลือกพักห้องนี้ และนี่เป็นวิวที่เรามองเห็นจากห้องพักของเราเลยนะคะ บอกเลยว่าโคตรดีบวกกับเสียงคลื่นที่กระทบมานะคะ
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือไม้นะคะ private กันนะคะ เป็นการอ่าจอยทริปนะคะกับ อ่าคนในที่พักนะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ก็คือให้ดู เบาๆก่อนนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ไมค์จะแปะไว้ให้ท้ายคลิปแบบละเอียดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ
สับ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 
แบบสับเลยค่ะ โอเค เราจะไปล่องเรือสุด private ของเรากันนะคะทุกคน จะถ่ายบรรยากาศเรือให้ดู เรือนี้นะคะ เป็นเรือใหม่ของทางแสงเทียนบีชเลยนะทุกคน เราได้ประเดิมกันเลยนะคะ เขาก็จะมาส่งเราตรงท่าเรือนะคะ ที่ต้องขึ้นนะ ไม่ไกลจากรีสอร์ทมากทุกคน เดี๋ยวมารีวิวเรือให้ดู
เล่นอ่ะก็ ว่างๆขับเรือไปขับเรือมาถ่ายรูป เดี๋ยวระหว่างเนี้ยก็จะมี ผลไม้มีน้ำดื่มให้ครับแต่น้ำแข็งมี ทานได้แก้วหยิบได้นะแก้วอยู่ตรงนู้นตรงนี้มีแก้วแล้วก็ใครหิวน้ำ ในตรงนี้มีถังตรงนี้ก็มีถังทานได้ ครับด้านบนเรือเนี่ยมี
ออกเรือมาได้สักพักเขาก็พาเรามาจอดเรือตรงนี้นะคะ เป็นจุดจอดนะคะ ที่เขาจะให้เราทำกิจกรรมนะคะ มีกิจกรรมดำน้ำนะคะ พายคายัก และเขาก็จะย่างซีฟู้ดให้เรากินแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่ามันฟินมันฉ่ำมากๆเลยนะคะ และทีเด็ดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรแซ่บเลยค่ะเพื่อนๆ และคนที่ทำอาหารให้เราก็คือพี่กันนั่นเองนะคะ เจ้าของรีสอร์ทดูแลด้วยตัวเองเลยนะคะ ดูแลกันแบบใกล้ชิด ทั้งเรื่องอาหารการกินนะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะคะ และส่วนใครที่อยากเล่นน้ำทำกิจกรรมนะคะ เขาก็มีอุปกรณ์ให้เรานะคะ ไม่ต้องเอามาเองเลยค่ะ จะเป็นการไปดำน้ำนะคะ หรือจะพาย ซัพบอร์ดนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หรือใครอยากตกหมึกตกปลาเขาก็มีอุปกรณ์ให้ใช้นะคะ หรือใครอยากนอนชิลๆเฉยๆก็ได้ค่ะ และสักพักนะคะ อาหารของเราก็มาเสิร์ฟนะคะ บอกเลยว่าเซตนี้คืออลังการมากๆเลยค่ะ กุ้งหอยปลานะคะ เรียกได้ว่าครบเซตเลย อันนี้คือปลาช่อนทะเลนะคะ คือแซ่บมาก ผลไม้เครื่องดื่มน้ำแข็งน้ำเปล่าเขามีจัดเตรียมไว้ให้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องพกไปเองเลย และทุกคนที่อยู่บนเรือนี้นะคะ ก็เพิ่งรู้จักกันครั้งแรกนะคะ บนเรือนี้เลย เพราะว่าเราเป็นลูกค้าของทางแสงเทียนบีชนะคะ เขาก็เอามาจอยทริปกันแบบนี้ตกคนละแบบหลักร้อยอะทุกคน ก็ได้เพื่อนใหม่นะคะ ได้พี่ใหม่ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกัน คือสนุกไปอีกแบบค่ะ ทุกคนน่ารักกันมากๆเลยนะคะ เหมือนรู้จักกันมานานแล้ว และด้านบนของเรือนี้นะคะ เขาก็มีที่นั่งชั้นสองนะคะ เขาจะมีเบาะมาให้นะคะ ให้เรานอนชมวิว ชม ซันเซ็ตกันแบบฟินค่ะ และเราก็ได้เวลากลับที่พักนะคะ เดี๋ยวกลับไปก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมมากินดินเนอร์กันนะคะ เซตอาหารเย็นของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับผลไม้รสชาติอาหารคือแซ่บมากๆเลยนะคะ แล้วก็นั่งกินลมชมวิวนะคะ ริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ คือโคตรฟินเลย สักพักก็ได้เวลาโชว์กระบองไฟนะคะ บอกเลยว่าพี่ๆทุกคนคือเก่งมากๆเลยนะคะ
มอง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  ไม เบิร์นยู โอเล่ดิ นัท แก้ว ฟิล์ม ปี ดิ้งสิดิ้ง
หน้าตาของคนอดกินอาหารเช้านะคะ เพราะว่าตื่นสาย
เนื่องจากเมื่อคืนนะคะ เรานอนดึกมากเลยทำให้เราตื่นสาย ตื่นไม่ทันอาหารเช้าค่ะทุกคน แต่ขอเอาบรรยากาศทะเลตอนเช้ามาฝากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาจะให้มาทานอาหารเช้าตอนเช้าค่ะ
มีตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ แต่หมดตอนเก้าโมงครึ่งค่ะ
รายการอาหารเช้านะคะ จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ คงต้องคิดถึงเสม็ดมากๆแน่เลยนะคะ เพราะว่าทะเลเขาสวย แล้วก็ต้องคิดถึงที่แสงเทียนบีชรีสอร์ทแน่ๆเลยค่ะ เพราะพี่ๆทุกคนดูแลดีมาก
ทริปล่องเรือก็สนุก
มีกิจกรรมให้ทำเพียบเลยค่ะ ก่อนกลับก็มาแวะกินส้มตำนะคะ ที่เขาหามาขายแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าปลาร้าแซ่บมาก ขากลับเราก็นั่งสองแถวมาลงที่ท่าเรือท่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็มารอเรือนะคะ ตรงนี้ได้เลย พี่ๆพนักงานที่แสงเทียนบีชดูแลจนวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ เขามาส่งเราขึ้นเรือกลับฝั่งนู้นค่ะ ค่าใช้จ่ายในการนั่งเรือกลับนะคะ ก็รวมอยู่ตอนมาแล้วนะคะ ก็คือ สามร้อย ไปกลับนะคะ ต่อคน รายละเอียดของห้องนะคะ ชื่อห้องว่า Cozy หนึ่ง นะคะ ราคาวันปกติจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะคะ ศุกร์เสาร์นะคะ จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ และห้องนี้ก็เห็นวิวทะเลด้วยค่ะ ตอนนี้ทางแสงเทียนบีชรีสอร์ทนะคะ เขามีโปรโมชั่นนะคะ คนละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อคืนนะคะ เข้าพักได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ ราคานี้ได้อะไรบ้าง หนึ่ง ได้ห้องพักฟรี หนึ่งคืน อาหาร สาม มื้อ ฟรีพายเรือ ดำน้ำตื้นหน้าหาด บริการถ่ายรูปฟรีจากทางกล้องรีสอร์ท และชมการแสดงควงโชว์ไฟ และดนตรีสดฟรีได้ทุกห้องเลยนะคะ
เลือก
ยกเว้นห้องพาโนรามาแต่ว่าราคานี้ไม่รวมค่าเรือนะคะ เรือสปีดโบ๊ทจะอยู่ที่ สามร้อย บาทไปกลับ เรือไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปกลับ ค่าเข้าอุทยานคนไทย สี่สิบ บาท ต่างชาติ สองร้อย บาท และไฮไลท์ของเรานะคะ ล่องเรือไม้สุด ไพรเวท นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาท จุได้ทั้งหมด สิบ คนนะคะ ราคานี้ได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำดื่มนะคะ น้ำผลไม้ น้ำอัดลม น้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีข้าวเปล่าให้ผลไม้
มี
มีอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นขนมทานเล่นให้ และเขายังมีกิจกรรมนะคะ ดำน้ำ พายซับบอร์ด มีบริการถ่ายรูปมุมสูงให้นะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากได้เซตซีฟู้ดที่อยู่ในคลิปของไม้นะคะ ก็คือบวกเพิ่มทั้งหมด สามพัน บาทนะคะ ก็คือจะได้ซาซิมินะคะ ปูนึ่ง กุ้ง หมึกย่าง คือครบเซตแน่นอนนะคะ แล้วก็อลังการคุ้มราคามากๆเลย และเรือที่นี่นะคะ ใหม่สะอาดห้องน้ำดีนะคะ บอกเลยว่าใครที่มาไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่รับประกันเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นและล่องเรือไม้สุด ไพรเวท นะคะ ก็สามารถแคปโปรตรงนี้นะคะ ส่งให้ทางเพจได้เลย เดี๋ยวไมค์จะแปะรูปเพจและลิงก์เพจไว้ให้นะคะ